ของตัวเอง
ผมจะทำสิ่งที่อัปเดตใหม่มาครับ 1.4.2 ให้คุณเล่นเนี่ยมีความสุขนะครับ
โอ้ยกูหาจุดยืนของตัวเองได้แล้ว
โจ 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 โจ
บล็อกอะไรดำๆเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยตีได้ด้วยเฮ้ยตี
โจ
อะอะไรอ่ะอันนี้อะไรอะไรอะไร
ข้ามันมีความสุขล่ะ
อะไรคืออะไร
อะไรอะไรอะไร นี่ตัวอะไรเนี่ยนี่ตัวอะไร
อะไรสามหัว
เพื่ออัญเชิญยังไงสอนอัญเชิญบ้างดิ
เอาตายเลย
อ้าว ไอ้เพิร์ดโอ้โหไอ้เพิร์ดมึงเล่นอะไรแบบเนี้ย
เว้ยเพิร์ดว่ามันจะขึ้นมาจากน้ำได้นี่มันยากลำบากเลย
เพื่อสอนอัญเชิญหน่อยดิ
ก็ใช้หิน soul sand วาง3อันเหมือนมันทำ iron golem อะแล้วก็ใช้ไอ้หัว วาง3อัน